نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عليه الصلاة والسلام خير الناس من طال عمره وحسن عمله وشر الناس من طال عمره وساء أمله صدق الله ورسوله الكريم พี่น้องผู้ร่วมศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ชุกรแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ประวิงเวลา ให้กับพี่น้องและตัวของผมเอง ได้มีโอกาสที่จะ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นเนียมัตที่ มากมาย หลายท่านที่เป็นญาติของเราพี่น้องของเราเพื่อนของเรา ที่จากไป แล้วเขาไม่ได้โอกาสเหมือนกับเราที่จะมาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับทุกวินาทีของชีวิตผู้ศรัทธามีค่า ทุกการกระทำการเคลื่อนไหวของมนุษย์ผู้ศรัทธานี้มีค่ามากเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่รัก ที่จะไปเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีค่าเหลือเกิน ดังนั้น อย่าปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์อย่าปล่อยเวลาให้กับเรื่องที่ไม่ สมควร อย่าปล่อยเวลาให้มันเลยไปโดยที่เรานั้นไม่ได้ภาคผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับอวัยวะต่างๆที่ขับเคลื่อนร่างกายของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเตือนพวกเราได้ยกตัวอย่างบางจุดบางที่ของร่างกายของเราว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเรานะครับว่าอินนัสซัมะ แท้จริงการได้ยินของเรา วัลบะศรและการมองเห็นของเราวัลฟุอาดและการนึกคิดของจิตหัวใจของเรา กุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา เหล่านั้นที่กล่าวมาเนี่ยจะถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ การได้ยินของเราการฟังของเรา อัลลอฮฺจะสอบสวน การพูดจาของเราการมองเห็นของเรา หัวใจที่นึกคิด ของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวน ถามว่าก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเราเนี่ย เราต้องระวังอะไรกันบ้าง เหมือน ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบนะครับได้บอกว่าฮาซิบูอัมฟุซะกุมกับละอันตุฮาซะบู พวกท่านต้องสำรวจตัวตาตัวของท่านเองก่อนที่ท่านนั้นจะถูกตรวจสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าวันนี้เราตรวจสอบตัวเราเองหรือตรวจสอบคนอื่น เราอยู่มานั่งดูคนอื่นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถามว่าเรามาคิดดูตัวเราเองไว้ว่าตัวฉันเองนะมีดีอะไรบ้าง ตัวฉันเองฝ่าฝืนคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะไรไปบ้าง ดังนั้น เราจะต้องมาตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหัวจิตหัวใจของเราที่เรานึกคิดที่เรามีเนี่ย ต้องนะสำรวจตัวตาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ง่ายในการที่จะทำผิด นั่นก็คือลิ้นของเราริมฝีปากของเราเนี่ย เรานะครับได้สงบสติ ได้สงบปากสงบ คำพูดคำจาของเราไหม เพราะมันกระดกไปด้านไหนภาคผลมันจะมานะครับตามนั้น ดังนั้นพี่น้องอยากจะ บอกถึงชีวิตของ ท่านลุกมาน ที่ได้เป็นข้อคิดให้กับเรา ซึ่งลุกมานนะครับพี่น้องก็รู้จักในซูเราะห์ลุกมาน ลุกมานนี้นะครับเป็นบ่าวที่ซอและคนหนึ่งที่อยู่ในสมัยของท่านนบี ดาวูด อยู่ในสมัยของท่านนบีดาวูดอะลัยฮิสสลาม ท่านเป็นคนจนนะครับผิวสีดำ นะฮะและก็เป็นทาส แต่ ท่านลุกมานเนี่ยเป็นที่รักของผู้คน เพราะในการกระทำในคำพูดต่างๆที่เราอ่านในซูเราะห์ลุกมานก็เป็นข้อคิดที่ดีในการสอนในการอบรม นะลูกหลานบุตรหลาน ให้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเคยอ่านเราเคยได้รับรู้ และวันนี้นะครับ อยากจะพูดถึง การกระทำของลุกมานนะครับซึ่งนายของเขาได้บอกกับลุกมานบอกว่าไงครับ ลุกมานเอ๋ย ไปเชือดแพะสักตัวหนึ่ง แล้วเจ้านั้นไปนำสิ่งที่ดีที่สุด มาให้เราหน่อยสิ ลุกมานก็ไปเชือดนะฮะไปเชือดแกะ แล้วก็ได้ไปนำเอาหัวใจ นะ นำหัวใจกับลิ้นมาให้กับนายเขา แล้วบอกกับนายเขาบอกว่านี่แหละส่วนที่ดีที่สุด นะครับถ้าเป็นเราเป็นนายเราเนี่ย มันต้องเอาเราอะไรนะเป็นนายเราต้องเอาสันในสันนอกนะครับเพราะว่าเป็นนายนะกินจะได้นุ่มดีนึกว่าจะเอามากิน แต่ลุกมาได้เอาอะไรครับ ได้เอาหัวใจมา บอกสิ่งที่ดีที่สุดคือหัวใจ และสิ่งที่ดีที่สุดคือลิ้น นะครับ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนายเขาก็บอกว่าท่านไป เชือดแพะมาอีกสิ และไปเอาสิ่งที่เลวที่สุดของแพะมา เราก็คิดว่าน่าจะคงไปเอาอะไรนะเครื่องในหรือว่าอะไรต่างๆมาหรือว่าสิ่งที่เป็นมูล ของแพะของแกะนั้นมา แต่ลุกมานก็ได้ไปเอาอะไรมาอีก ได้ไปเอาหัวใจ และก็ไปเอาลิ้นมาอีก ผู้เป็นนายก็ประหลาดใจนะครับว่า ทำไมเจ้า นำหัวใจนำลิ้นมาเวลาฉันบอกไปว่าไปเอาของดีที่สุดก็เอานี่แหละสองอย่างเนี่ยมาลิ้นกับหัวใจ พอบอกเอาของเลวที่สุดมาก็ไปเอาลิ้นกับหัวใจมา ลุกมานก็จึงได้ตอบนะครับแก่นายของเขาว่า โอ้นายของฉัน นะครับ สิ่งที่ หัวใจนั้นไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าหัวใจแล้ว ที่เขาคิดเขาไตร่ตรอง นะฮะ ในเรื่องที่ดี และลิ้นก็เช่นกัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าลิ้นถ้าหากลิ้นใช้ในการที่จะพูดแนะนำบอกกล่าวพูดจานะครับในด้านที่ดี แล้วถามว่า ท่านนำลิ้นกับ หัวใจมาอีกทำไมเวลาฉันบอกว่า ให้เอาสิ่งที่เลวที่สุดมา ลุกมานก็บอกว่า ลิ้นน่ะ ถ้าหากว่ามันกระโดกมันพูดไปในด้านที่ไม่ดีแล้วมันจะสร้างความเสียหายมันจะสร้างความเศร้ามันจะสร้างความโศกมันจะสร้างสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อะไรครับให้เสียหายด้วยกับลิ้นนี่แหละ และหัวใจก็เช่นกัน เมื่อหัวใจคิดไม่ดีนะครับเมื่อหัวใจนั้นนะครับ ใฝ่ในเรื่องที่ไม่ดีแล้วการกระทำก็จะแสดงออกมาถึงการไม่ดีของคนคนนั้น อัลลอฮ์ นี่คืออะไรครับสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราลิ้นมีไหมมีหัวใจมีไหมมี ดังนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่ท่านมีตรงนี้ จะถูกสอบสวนนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคำพูดของเราลิ้นของเราที่เรานั้น พยายามที่จะใช้ ในหนทางและถามว่า ลิ้นที่จะใช้ในการที่จะให้มีคุณค่ามากที่สุดนั่นก็คือลิ้นที่ใช้ เปียกชุ่มไปด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์พี่น้อง การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกอิริยาบถครับ ไม่ว่าเราจะยืนจะนั่งจะนอนเราสามารถซิกรุลลอฮ์ได้ ในนมาซซิกรุลลอฮ์ได้ขับรถซิกรุลลอฮ์ได้นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมีสองคำที่หนักในตาชั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายในวันกิยามะห์ ซุบฮานัลลอฮ์ วะบิฮัมดีฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีม หนักในตาชั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบางหะดีษบอกว่านะฮะซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮิเนี่ย มันจะทำให้ตาชั่งของเขานั้นน่ะ คุณงามความดีนะเต็มไปด้วยนะทั้งชั้นฟ้าและก็แผ่นดิน ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีฮิ ถามว่านี่คือลิ้นที่เปียกชุ่มไปด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องลิ้นสำคัญในชีวิตของเรานี่ลิ้นสำคัญพี่น้องบอกสำคัญไงไว้ชิมอาหาร นะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อย แต่ไม่ใช่ แต่ลิ้นนะที่บอกว่าสำคัญในที่นี้คือสามารถที่จะ ฉกฉวย สวรรค์ให้เป็นของเราก็ได้ หรือลิ้นที่ทำให้เรานั้นตกไปอยู่ในขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งที่ท่านนบีไปอิสรอ ท่านขึ้นไปแล้วก็เห็นนะครับใน อะไรครับในขุมนรกส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรครับเป็นผู้หญิงถามว่าอันด้วยเหตุอันใดที่เขานั้นตกนรก พวกนางนั้นตกนรกด้วยกับเหตุอะไรท่านนบีบอกว่า ด้วยกับลิ้นอัลลอฮ์พี่น้อง ดังนั้น เรามีอวัยวะที่สำคัญในชีวิตของเรา เราจงเลือกในการที่จะใช้ หน้าตาเราเลือกไม่ได้ แต่ลิ้นเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าให้พูดในเรื่องที่ดี นะ คิดที่ดี ทำในเรื่องที่ดีๆดังนั้นความสมบูรณ์ของอิสลามส่งเสริมให้เรานั้น รักษาลิ้นของเรา ให้อยู่ใน คำลองที่อิสลามได้บอกไว้ โดยที่ไม่พูดในเรื่องที่เหลวไหล ไม่กล่าวคำพูดที่หยาบคาย ไม่พูดคำที่นะจาบจ้วงลามกนะหรือว่าอนาจารต่างๆดังนั้นพี่น้องครับท่านนบีสอนวิธีการที่เราจะให้ระวังลิ้นท่านนบีบอกว่ายังไงครับมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรใครก็ตามที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายฟัลยะกุนค็อยรอน คนที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายให้เขาพูดในเรื่องที่ดี แสดงว่าคนไม่ ใช้คำพูดที่ดีแสดงว่าเขานั้นนะฮะอีมานกับอัลลอฮ์และวันสุดท้ายบกพร่อง อีมานกับอัลลอฮ์และวันสุดท้ายบกพร่อง เรารู้ได้เลยว่าคนที่เขาพูดมาเนี่ย อีมานของเขาสมบูรณ์หรือว่าบกพร่องดูที่คำพูดเขาได้เลย ถ้าหากว่าคำพูดเขา เป็นในด้านที่อะไรครับด้านบวกด้านดีแสดงว่าอีมานของเขาดี ถ้าคำพูดของเขาไปในด้านเสียหายด้านลบ แสดงว่า นะอีมานของเขาเนี่ยลด ดังนั้นพี่น้องครับ ท่านนบีบอกว่าถ้าหากว่าพูดดีไม่ได้ให้ทำยังไงครับ ให้นิ่งซะ อัลลอฮ์ ให้นิ่งซะนี่คือสูตรท่านนบีที่ให้เรานั้น เรามันรักษาลิ้นของเราเพราะอะไรครับอัลลอฮ์บอกว่าไงครับ มายัลฟิซุมินกอลินอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอาตีด ไม่มี สิ่งที่เรานั้นเปล่งออกมาด้วยกับวาจาคำพูดใดก็ตามยกเว้นไว้เสียแต่มีผู้คอยสอดส่องและจดบันทึกไว้ อัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์เตรียมที่จะจดคำพูดของเราทุกอะไรครับทุกคำพูด เพราะอะไรครับ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงว่าอินนะอะลัยกุมละฮาฟิซีนกิรามันกาติบีน ยะละมูนะมาตัฟอะลูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงครับแท้จริงจะมีผู้คุ้มกันรักษาจะอยู่ ใครครับมาลาอิกะฮ์ ผู้ทรงเกียรติเตรียมที่จะบันทึก นะ ที่จะบันทึกในการกระทำของท่าน ดังนั้นพี่น้องครับ เรารู้เลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้อะไรฮะได้ส่งผู้ที่มาระมัดระวังและรักษา ตัวของเราและพินิจพิเคราะห์ในตัวของเราไม่ว่าเราจะพูดอะไรไป พี่น้องครับตอนนี้บางคนยังมองอะไรนะ มองถึงการควบคุมการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อก่อนน่ะมโนภาพยังมองไกลเหลือเกินมองไม่เคยรู้จัก แต่ปัจจุบันนี้พี่น้องจะเห็นว่า ก็ อาจจะเข้าใจมากขึ้นว่าการเห็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกที่ทุกทิศทุกทางอยู่ตรงไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นหมดรับรู้หมด เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ความคิดของเราอาจจะไปถึงแค่บางส่วนแล้ว เช่น เมื่อเราเห็นอะไรครับกล้องวงจรปิด มีตรงนั้นเราไม่ทำชั่ว เพราะมีกล้องใช่ไหมฮะ บอกว่าสี่แยกนี้มีกล้องวงจรจับนะฮะ ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎ จราจรเราก็ไม่ทำผิดกฎจราจรเพราะอะไรครับเพราะมีกล้องดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นเราทุกที่ทุกเมื่อทุกเวลาทุกโอกาส ดังนั้น อิสลามจึงห้ามในการที่เรานั้นจะใช้คำพูดที่ ไม่ถูกต้องเช่นคำพูดที่โกหก เพราะถ้าหากว่ามนุษย์เนี่ยโกหกอยู่บ่อยๆพี่น้องครับจำไว้นะฮะท่านนบีบอกว่า พวกท่านทั้งหลายอย่าเป็นคนที่โกหก เพราะ เมื่อท่านโกหกบ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งเข้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทับบนหัวใจของท่านว่าเจ้านั้นเป็นผู้ที่เป็นจอมโกหกไปเสียแล้ว นะฮะ ดังนั้นเราจงพูดจริงถึงแม้ว่านะฮะ กุลิลฮัก จงพูดจริงถึงแม้ว่ามันจะอาจจะสร้างนะความรู้สึกไม่ดีต่อตัวเราเองก็ตามกุลิลฮักวะลากานะมุรรอนถึงแม้ว่าจะขมขื่นก็ตามแต่จงพูด เพราะบางครั้งเราอาจจะกระทำสิ่งผิดนั้นอยู่จงพูดไป อัลลอฮ์นะ พูดไปหรอกอะไร การสูบบุหรี่เป็นเรื่องที่ฮารอม แต่ตนเองก็ มีอยู่บ้างเนี่ย มันตัวเองมันฝืน แต่ก็ต้องพูดความจริงเราจะไม่เปลี่ยนบทบัญญัติที่อัลลอฮ์และรอซูลได้นำมา ดังนั้นคำพูดของเรา นะเราจะต้องหลีกเลี่ยงการโกหกหลีกเลี่ยงการนินทา อัลลอฮ์พี่น้องง่ายเหลือเกินการนินทาสมัยนี้พี่น้องมันจะทำให้ตัวของเรานั้นไปอยู่ใน สิ่งที่ผิดอย่างง่ายดาย บางครั้งเราอยู่ตรงนี้ต่างประเทศเขารู้ว่าเรานินทาใคร เพราะอะไรครับเราส่งทางไลน์ส่งทางเฟซกี่พูดถึงเกี่ยวกับคนอื่นในด้านที่ไม่ดี คนอื่นได้รับรู้นี่คือสิ่งที่เราทำครับ เราต้องเตือนตัวของผมเองและกับพี่น้องดังนั้นอิสลามไม่ปรารถนาที่จะให้เป็นคนแบบนี้ และอิสลามไม่ต้องการคนที่อะไรครับ คนที่ยุแย่ให้คนอื่นทะเลาะกันแต่อิสลามต้องการให้คนอื่นนั้นให้เรานั้นเป็นผู้ที่ประสานความสมานฉันท์ต่อคนสองคนที่ เข้าใจนะไม่ตรงกันเข้าใจผิดซึ่งกันและกันเพราะท่านนบีบอกว่าลายะดคุลุลญันนะห์ นัมมามุน คนที่ชอบยุแยจะไม่ได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์เป็นเรื่องเลยนะ คนที่ชอบยุแยไม่เข้าสวรรค์ ดังนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอกไว้เราต้องเป็น นะบุคคลที่พูดแล้วก็ให้คนอื่นดีใจพูดและให้คนอื่นนั้น รู้สึกดีในการที่เรานั้นได้บอกไป และอีกประการหนึ่ง อยากจะบอกกับพวกเรานะครับว่า บางครั้งคำพูดของเราเนี่ยบางคนบอกว่าฉันพูดแล้วไม่ได้อะไรฮะไม่ได้คิดอะไรมาก ไอ้นี่สิ่งสำคัญครับ เพราะคุณไม่คิดอะไรมากแล้วแหละคนที่ฟังมาเขาคิดเยอะ เพราะเราพูดอะไรครับพอพูดไปไม่คิดไง ถ้าบางครั้งเราพูดแล้ว นะเราพูดนะเราคิดก่อนที่เราจะพูดเนี่ยมันก็จะดีกว่าที่เรานั้นจะพูดออกไป เพราะถ้าเราคิดดีแล้วคำพูดที่ไม่ดีนั้นคงไม่ออกจากปากของเรา ไม่ว่าจะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่อะไรครับเยาะเย้ยถากถางคนอื่นเพราะอะไรครับ เพราะบางครั้งเราพูดเยาะเย้ยถากถางคนอื่นไปเนี่ย ในบางเรื่องเขานะอาจจะดีกว่าเราก็ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวเตือนเราในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตอายะห์ที่11อัลลอฮฺบอกไงครับยาอัลลซีนาอามานูลายัสคอรกัมมุมมินเกามินอาซาอัยยะกูนะค็อยรัมมินฮุมโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายที่เป็นนะ ผู้ชายกลุ่มหนึ่งก็อย่าเยาะเย้ย กลุ่มผู้ชายอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งบางทีกลุ่มนั้นอาจจะดีกว่าเขาก็ได้ วะลานิซาอุมมินนิซาอินอาซาอัยยะกูนะค็อยรอมมินฮุน และก็เช่นกันนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะกลุ่มหนึ่งก็อย่าได้เยาะเย้ยผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งบางทีกลุ่มนั้นอาจจะดีกว่านางก็เป็นได้ วะลาตัลมิซูอัมฟุซะกุมวะลาตะนาบะซูบิลอัลกาบ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงบอกว่านะครับและอย่าดูแคลนนะครับตัวของเจ้าและอย่าเรียก นะพี่น้องของเจ้าด้วยกับ การเรียกฉายาที่ไม่ดี นะเรียกฉายาที่นะไม่ดี บิซาลิสมุลกุซูกบะดัลอีมาน นี่คือ สิ่งที่เลวทรามอย่างยิ่งที่ตั้งชื่อไม่ดีให้แก่กันและกันนะ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าวะมันลัมยะตุบฟะอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูนใครก็ตามที่ไม่กลับเนื้อกลับตัว ที่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ถือว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่อาธรรม ดังนั้นพี่น้องครับ ไม่อยากให้เราเป็นคนที่ถูกอาธรรม และก็เรา ไม่อยากให้เราเป็นผู้ที่อาธรรมคนอื่น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกนะครับว่าท่านอย่าเป็นผู้อาธรรม และอย่าเป็นผู้ที่ถูกอาธรรมอย่าให้ใครมาอาธรรมเราได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ และทิ้งท้ายนะครับว่าคำพูดที่บางครั้งเราเนี่ยนะจาบจ้วงพูดจาไม่สวยไม่งาม แต่อิสลามสอนให้เราแม้กระทั่งพูดจากับคนที่ปฏิเสธศรัทธาพูดจากับคนที่ ต่อต้านอิสลามก็ตามแต่ อิสลามยังสอนให้เราตอบโต้พวกเขาเหล่านั้นด้วยกับคำพูดที่ดี เหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งท่านนบีมูซาและก็สั่งท่านนบีฮารูน บอกว่ายังไงครับ ฟะกูลาละฮูกอลันละยีนะให้ไปหา กษัตริย์ฟาโรห์และพวกท่านทั้งสองนะพูดจากับเขาพูดจา กับฟาโรห์ด้วยคำพูดที่อ่อนน้อม อัลลอฮ์ผู้ที่เสศรัทธาอ้างตนเองเป็นพระเจ้านะครับรุกรานนะครับผู้ศรัทธาฆ่าฟันผู้ศรัทธาแต่กลับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ไปพูดเรียกร้องเชิญชวนด้วยกับคำพูดที่อ่อนโยน นี่คือสิ่งที่อิสลามได้สอนถึงความสวยงามนะครับในอิสลามดังนั้นพี่น้องวันนี้เราใช้คำพูดของเรา นะ ด้วยกับครอบครัวของเราคนที่อยู่ใกล้ตัวเราหันกลับมาใช้คำพูดที่ดีกันได้แล้ว หันกลับมาใช้คำพูดที่สวยงามกันได้แล้วหันกลับมาใช้นะครับคำพูดที่ดีๆบางครั้งเวลาเรารับโทรศัพท์เนี่ยพูดจาครับพูดจาคะพูดจาขา กับคนที่อยู่ข้างนอกกับคนที่อยู่นอกบ้าน แต่กับคนที่อยู่หน้าในบ้านของเราอยู่นอนด้วยกันกับเรานะครับวิ่งมาหาเรา แต่เราใช้คำพูดกับบุคคลเหล่านั้นด้วยกับคำพูดที่ไม่เหมาะสมด้วยกับคำพูดที่ไม่มีอะไรนะไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้คิดมาก่อน ดังนั้นพี่น้องครับคนที่อยู่ใกล้ตัวเราสมควรที่จะถนอมหัวใจถนอมน้ำใจในสิ่งที่เรานั้นจะพูดออกไปดังนั้นพี่น้องครับเราอย่าดูไกลตัวแล้วอย่าดีกับนะ เป็นคนที่ดีแต่นอกบ้าน อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม